เอาไหนตั้งถือเลย มาต่อไปของหน้าไหนพอจะวอหน่อยดิแล้วก็
เร็ว ไอ้กรรมการที่เคยสอบไปอยู่ เออ
แถลงข่าวประชุมเรื่องข้าวอยู่
โตไม่เอาเครื่องพิมพ์ดีดมาเครื่องพิมพ์ มาตั้งเลย
เข้าไปหา
รู้ว่าเขามีการโกงรับจำนำข้าวของกระทรวงปัญญา จ้างไป นั้นก็จะเป็นเวลา การเกิดหน้าที่รับผิดชอบ เอาแล้วใครเป็นคนคุมอ่ะคุณปัญญาก็เป็นคนคุมหรือว่า
ก็ค่ะ
เรามีหน้าที่ทำอะไร
เป็นพิมพ์ค่ะเป็นโปรแกรม
เป็นโปรแกรมมีหน้าที่นั่นแล้วก็ให้หัวหน้าสุกัญญาเป็นคนคุม ใช่ไหม แล้วก็รู้ตามข่าว
ก็ แต่ก็ไม่ได้อะไร
อ๋อเป็นภรรยา ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาก็ มามอบตัวแล้วกันจะได้เรื่องพิจารณาเรื่องประกันตอนนี้เคย มีท่าข้าว เป็นไง ทำอยู่กี่ปีแล้วชาวนาที่มา จำนำเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ของที่ท่าข้าวอ่ะของธนพล ทั้งหมดเท่าไหร่
ประมาณ
2,000 กว่าราย แล้ว รู้ว่า ทีนี้ก็ให้พนักงานสอบสวน จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับเกี่ยวกับการทุจริตจำนำข้าว ใน เขตจังหวัดบุรีรัมย์ที่เขตที่อำเภอหนองกี่นะครับสืบเนื่องว่าการรับจำนำข้าวนาปีประจำปี 5455 ที่ผ่านมานะฮะ ก็มี เกษตรกรผู้ได้รับความเดือดร้อนประมาณ 460 รายนะครับเอาข้าวไปจำนำแล้วก็ไม่ได้รับใบประทวนก็คือไม่ได้รับเงินจำนำข้าวก็มีการสืบสวนสอบสวนดำเนินการนะฮะแล้วก็พบผู้กระทำผิดนะฮะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยก็ตอนนั้นก็ส่งเรื่องไปให้เลขาธิการป้องกันปราบปรามทุจริตภาครัฐนะครับหรือปปท.นะฮะดำเนินการต่อตอนหลังก็ได้รับแจ้งจากทาง เลขาปปช.ให้ส่งเรื่องให้ ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินการต่อนะฮะเราก็รับมาแล้วก็ตั้ง คณะ ทำการสืบสวนสอบสวนนะมีท่านรองผู้การรองวิรัต ถัดทองนี่เป็นหัวหน้าคณะนะก็ดำเนินการ สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ขออนุมัติศาลจังหวัดนางรองออกหมายจับนะฮะก็มีทั้งหมด5คนนะครับ ก็มีเป็นเจ้าของท่าข้าว2คน แล้วก็ เจ้าหน้าที่ของรัฐ1คนนะครับ แล้วก็มี ผู้ช่วย อีก2คนรวมเป็น5คนนะครับก็ทั้งหมด5คนนะครับ วันนี้ก็มาดำเนินการสอบสวน3คน4คนฮะกำลังเดินทางมาจากกรุงเทพใกล้จะถึงแล้วฮะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ติดต่อแล้วว่าจะมามอบตัวในภายหลังนะครับส่วน เกษตรกรผู้ร่วมนะฮะก็เราก็ขออนุมัติกันไว้เป็นพยานจำนวน6รายนะครับ ก็ การดำเนินการสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับการทุจริตจำนำข้าวในจังหวัดบุรีรัมย์หรือเขตหนองกี่ก็เราก็ดำเนินการ เรียบร้อยนะครับถึงขั้นมีการจับกุมผู้ต้องหาดำเนินคดีแล้วครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การไงบ้าง
ผู้ต้องหาก็เขาก็ขอให้การปฏิเสธก็คงจะขอไปให้การชั้นศาลเขามีทนายความมีอะไรมาครับผมหลังจากนี้เมื่อดำเนินการสอบสวนแล้วก็ ดำเนินการ รวบรวมพยานหลักฐานฟ้องศาลต่อไป